สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพิ่งมาที่สมุยค่ะดีใจมากมากเลยอันนี้คือเป็นทริปแรกหลังโควิดนะคะที่ได้มาเที่ยวทะเลใต้นะคะแล้วก็สมุยเนี่ยบอกเลยว่าเพิ่งไม่ได้มานานมากแล้วคือจะบอกว่าครั้งนี้ที่มาคือมันไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีชาวต่างชาติคือมีนักท่องเที่ยวเป็นคนไทยเกือบร้อยเลยบอกเลยว่าแบบรู้สึกแบบมันเงียบสงบมากมากค่ะทุกคนแล้วก็ดีใจมากเลยที่ตัดสินใจมาช่วงนี้นะคะแล้วก็เลยว่า สามคือที่เพิ่งนอนที่นี่นะคะพักไม่เหมือนกันเลยนะคะวันนี้นะคะคืนแรกเพิ่งพักที่สมุยเบย์ไซส์นะคะบูวิลล่านะคะเป็นบูวิลล่าห้าห้องนะคะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะจะไปนอนอีกที่หนึ่งแล้วก็คือสุดท้ายจตหน่อยที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะพรุ่งนี้มีโปรแกรมอะไรบ้างไว้มาติดตามนะคะเผื่อว่าใครที่มีโปรแกรมที่อยากจะมาเที่ยวสมุยนะคะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่ก็ค่อนข้างที่จะวิวดีมากๆเลยนะคะคือตื่นมาก็จะเห็นวิว ประมาณนี้เลยนะคะสวยงามมากๆซึ่งราคาเนี่ยเพิ่งไม่ทราบนะว่าเพื่อนของแดนเป็นคนจองนะคะเ้วก็คืนนี้เราก็จะมีกินพิน้ยน่นิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการเที่ยวเต็มวันวันแรกนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะมาเก็บบรรยาก,กาศสวยๆงามๆของอที่เที่ยวเมืองไทยนะคะเพราะว่าปีนี้เราก็ไม่สามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้นะคะก็ลยรวมทริปมาเที่ยวในประเทศกันละกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่2นะคะที่พึ่งมาอยู่ที่สมุยนะคะแต่ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะออกไปเที่ยวกันนะคะวันนี้นะคะทริปวนันนี้ที่พึ่งจะไปนะคะก็จะเป็นไปเกาะมาสุ่มนะคะจะไปเจอเจ้าหมูน้อยนะคะที่ใครๆฮิตมาสมุยก็จะต้องไปเที่ยวที่เกาะนี้นะคะเพื่อไปหาเจ้าหมูน้อยนะคะแล้วก็การเดินทางไปเป็นยังไงสําหรับทริปวนันนี้พิ่งจะขึ้นเรือยอทไปนะคะแล้วก็จะไปเที่ยวถ่ายรูปกันด้วย Day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright, It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. าลาสมุยนะคะตอนนี้เพิ่งก็ถ่ายรูปเพิ่งเสร็จนะคะไม่ได้มาถ่ายวิดีโออยู่เลยเพราะว่าเมื่อคืนกลับมาแล้วก็คือสลบเลยนะคะนี่ข้างล่างก็จะมีคนแบบมาถ่ายรูปแบบเยอะแยะมากช่วงนี้คนกําลังแบบว่านิยมมาที่สมุยนะคะแล้วก็ที่พักที่สาลาสมุยีะถือเป็นรีวิวต้นๆเลยที่เพิ่งดูมานะคะทําไมหน้าวอกกัน ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะว่าส่วนใหญ่คนที่แบบขายเสื้อผ้าหรือว่าแบบไอดอลเนี้ยดา,าราก็จะมาที่นี่เยอะเหมือนกันนะคะเราก็ตามรีวิวเขามาเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวยังไงเพิ่งเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากนะคะตอนนี้ขอถ่ายรูปก,ก่อนนะสวยมาก เดลีเบอรรี e ่นะคะมีรถมารับด้วยนะคะี่เดลีเบอร์รี่ส like ุยุะคะกระเป๋าไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไรเบอรี่สมุยนะคะเดีย๋ยวพาไปดูห้องกันค่ะไนนาจองห้องแบบแบบไหนมานะแบบไหนไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันวิลล่าสวยสวยมากตกนะคะส่วนใหญ่ปกติแล้วอะฝรั่งจะมาพักแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีฝรั่งมาพักนะคะก็จะเป็นคนไทยแต่ว่าก็ งียบสงบมากชอบมากนะคะเผ <uk> ื่อใครอยากจะแบบหาที่พักที่มากับครอบครัวนะคะแล้วก็ต้องการความสงบนะ,ะแนะนำเลยที่นี่นะคะเดลไลเบอรี่สมุยนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะลงรีวิวเป็นรูปไว้ให้ดูด้วยนะคะว่าที่นี่สวยขนาดไหนแล้วก็เงียบสงบมากแล้วก็ตรงชายหาดเขาสวยมากเดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำที่นี่เขาเป็นครูสีแดงนะคะเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายนะคะแล้วก็มีห้องอ่านหนังสือด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะส่วนดินเนอร์ก็จะเป็นตรงริมทะเลนะคะดูสระว่ายน้ำทุกคน สาวน้ำสีแดงนะเก๋สวยมีความแบบหรูหราให้โซมากช่วงนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะเรากำลังจะเดินไปห้องผักของเรากันนะคะตออนนุ้้คะะแารซึ่งตัวน,นี้จะเป็นตัวที่อินเ n ิร์ t ในห้องนะคะเกิด r t ตรงนี้ ประตูก็จะเปิดระวังที่อยู่ค่นอันนี้คือทางเข้านะจะ,จะมีบันไดด้วยระวังนะคะค่ะโอ้จะเป็นแบบว่าห้องของความลับหรือเปล่า s ีเ r e t chapter ป่ะจะมีความแบบตื่นเต้นนิดหน่อยมันถานไม่เห็นแล้วเวลาเราออกเข้าก็ต้องแบบนี้ค่ะฮ้ยเขาพาเข้าครั้งแรกไงอ๋อ ครั้งต่อไปเดินทางอื่นก็ได้ใช่ไหมครับจะต้องเป็นทางที่ปกจังโอเคอ๋อเราทำามไปซีแช็อปเตอร์ค่ะค่ะโอ้เมื่อกี้นะคะจะเป็นครั้งแรกที่เขาพาเราเข้ามานะคะนี่สวยมากตรงนี้เป็นโซนใหม่นะคะที่เพิ่งไม่เคยมาพักอันเย็นดีป่าเพื่อนจะมาไ 11, เดี๋ยวจะพามาดูในห้องกันนะคะวันนี้เพิ่งจองห้องมาแบบภูวิลล่านะคะโซนแรกเลยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะถ้าเปิดประตูเข้ามาจากทางนี้ปุ๊บก,ก็จะเจอแบบนี้นะคะไว้ต้อนรับไว้ให้เรานั่งผ่อนคลายนะคะกับทีวีนะคะเดี๋ยวเปิดม่านก,ก่อนว้าวอ,อนี่ด้านหน้าก็จะเป็นภูวิลล่าตรงกลางนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะพาไปดูนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว,ว่าไงโต๊ะทานข้าวนะคะตรงนี้ แล้วจะมีของตกแต่งน่ารักมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเป็นที่ล้างนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะตรงนี้ส่วนห้องนี้อะไรเอยเป็นห้องน้ำนะคะก็สไตล์เ็าจะเป็นแบบเรียบหรูนะคะเดี๋ยวไปดูกันนี่เดี๋ยวเปิดม่านก,ก่อนอุ้ยเปิดไม่ได,เดนะ้เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นนะคะปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นห้อง นนี้ะะคะแล้วก็จะมีโซนไว้นั่งทํางานนะคะแบบให้เห็นวิวข้างนอกตรงนี้นะคะอันนี้คือเป็นห้อง private นะคะนี่ไว้นั่งทํางานแล้วก็ดูแบบบรรยากาศนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนเตียงนี่กี่ฟุตไม่รู้นะคะสวยมากอันนี้คือเขาเป็นโซนใหม่ที่เขาเพิ่งเพิ่งทำออกมาใหม่นะคะนี่ก็จะมีทีวีนะคะ มีอุปรกรณ์เครื่องเล่นต่างๆอ่ะเดี๋ยวไปดูโซนนี้กันปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ําห้องแต่งตัวนะคะซึ่งเช่นเดียวกันก็คือเห็นสาวว่ายน้ำก็จะเห็นผู้ชายอยู่ฝั่งนน้นนะคะสวยมากแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะจะข้างนอกตรงเนี้ยในในม้านเนี่ยค่ะก็จะมีอ่างจากรุซี่ด้วยนะคะบอกเลยว่าแบบสุดยอดคือถ้ามาเที่ยวในช่วงเนี้ยราคาคุ้มค่ามากเพราะว่าเขาลดราคาสูงสุดคือหกสิบปอร์เซ็นเลยนะคะ จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเพิ่งจะไปถ่ายรูปส,สวยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าถ่ายรูปสวยแค่ไหนนะคะนี่เตียงใหญ่ามากน่าจะพาลูกมาอุ้ยขาวสไตล์อะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าแบบคือแบบเรีบปรูนะคะก็แบบฝรั่งน่าจะชอบนะคะโอเคไม่เป็นทางเรื่องนะคะเผื่อใครอยากจะหาที่พักแบบเฮ้ยแบบอยากพาลูกพาอะไรมาไพรเวทแบบไม่ชอบการวุ่นวายแล้วก็แบบเออไม่ชอบคนเยอะๆอ,อะไรเงี้ยเพิ่งว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เหมาะสมที่สุดที่จะมาเที่ยวสมุยนะคะเหรอเดี๋ยวจะมีโซนปาร์ตี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างนอกด้วยนะคะข้างนอกแหละมันก็สวยนะคะนี่คือเป็นห้องพักโซนใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดแล้วเออเปิดได้สักพักแล้วแล้วก็เราเ,าเพิ่งมาเนาะโอเค ก็ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาของดินเนอร์แล้วนะคะวันนี้เพิ่งจองที่เดอะเพจไว้นะคะก็คือเป็นห้องอาหารของ The Library นะคะเขจาจัดโต๊ะไว้สวยมากเดี๋ยวเพิ่งจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะวันนี้พาเพื่อนนะคะมากินเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศที่โต๊ะอาหารจะเป็นยังไงนะคะ